สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เริ่มมาเปิดไพ่ใหม่นะคะ เป็นของเพจมิ่งขวัญนะคะ อ่า เหมือนกับว่าเป็น เป็น ร่างแยก <laughs> เรียกว่าร่างแยกดีไหม เป็นร่างแยกของเพจ สุขใจนะคะ ที่เป็นไพ่ในตำนานนะคะ วันนี้เราก็จะมา inbox กัน ที่จริงตอนแรกว่าจะไม่อัด ก็คือจะไม่อัดตอนเปิดกล่องนะคะ ว่าจะ อัดคลิปหรือว่าถ่ายรูปเนี่ย ตอนที่แกะกล่องออกมาแล้วเลย แต่นี้เราอยากให้เห็นความแบบเรียวนะคะ ก็เลยจะแกะให้เห็นกันจะๆไปเลยแล้วกันนะคะ อ่า ก็ <laughs> ด้านหน้าก็มียันกันแตกอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าเคล็ดลับความแบบว่า ให้พี่พนักงานเขาไม่โยนของนะ อ่ะ เราจะมา unbox กันเลยนะคะ เราเป็นคนชอบแกะตรง ตรงก้น ตรงก้นกล่อง อ่ะ ขออนุญาต สะแงะนิดนึง เราก็จะเป็นคอนเซปต์เดิมนะคะ คือเราแกะแบบไม่ค่อยถนอมนะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนเรียวๆ <laughs> คือแบบยังไงก็ได้ เรายังไงก็ได้ค่ะ นี่ที่ได้มาก็จะมีเป็นสติกเกอร์มาให้นะคะ นี่ดีเลย เดี๋ยวเราจะมาติด หลังมือถือ น่ารักมาก สวยมาก โอเค อ่า มาดูพระเอก พึบ ขออนุญาต ห่อมาหนามากค่ะ <laughs> น่าจะประมาณสี่ชั้นห้าชั้นได้แล้วเนี่ย โอเค ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะยังมีขายอยู่นะคะ รู้สึกว่าจะราคาอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย นิดๆ แต่ว่าตอนพีราคาก็จะถูกกว่า พันห้าร้อย นะคะ อยากให้เข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ เพราะว่าเราคิดว่าไพ่อันเนี้ย จะเป็นไพ่แรที่ต่อจากเพจสุขใจนะคะ มีไว้ก็ดีแหละ คือไม่ได้ใช้ก็เอามาแบ่งปันได้ นะคะ นี่ อู้ ทุกคน หน้ากล่องสวยมาก ดูสิ นี่ อันนี้หลังกล่องก็สวยนะ อุ้ย แล้วเราได้เลขหกศูนย์หกจ้าทุกคน อ่า แล้วไพ่ขังที่เราเคยมีนะ เป็นเลขหกหกหก ดูสิ อันนี้หกศูนย์หก ตายละ ซาตานเรียกหาแน่ๆ <laughs> เฮ้ย เลขสวย เลขสวย ขอบพระคุณ ก็ เอ่อ เจ้าของเพจเขาอาจจะไม่รู้หรอก แต่เราก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้เลขนี้กับเรามานะ อ่าล่ะ ขออนุญาตแกะกล่อง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงไว้ใน TikTok เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นช่อง YouTube ด้วยสำหรับการ Unbox แล้วก็รีวิวพวกไพ่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเอาที่มีนั่นแหละ ไพ่ที่มีนั่นแหละ ลงนะคะ เผื่อใครแบบว่ายังไม่เคยซื้อก็จะได้แบบว่าดูหน้าไพ่ได้ เผื่อจะเป็นการประกอบการตัดสินใจให้กับทุกคนได้นะคะ ว้าว กล่องเขาหนาดีมากเลยทุกคน นี่นะไพ่ทาโร่มิ่งขวัญ พศสองห้าหกแปด นี่นะคะ มีเจ็ดสิบแปดใบ เป็นไพ่ทาโร่ออราเคิลนะคะ นี่ ขอให้ทุกครั้งที่หยิบไพ่ใบใด สิ่งที่ได้ยินเป็นสิ่งที่ใจอยากฟัง และสิ่งที่เกิดขึ้น นำมาซึ่งความสุข นี่ค่ะ อยู่ข้างกล่องเลยนะ ดีจังเลย เหมือนแบบเป็นขวัญและกำลังใจในการ <laughs> แกะกล่อง อ่า แล้วของค่ายนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคล้ายๆคอนเซปต์นี้ตลอดนะ คือจะมีเป็นแบบว่าห่อมาอีกทีนึงนะคะ เป็นกระดาษนะ โอเค เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู อันนี้จะเป็นการแกะคร่าวๆนะทุกคน เดี๋ยวตัวอย่างไพ่ทั้งหมดทุกทุกหน้าไพ่เนี่ย เราอาจจะลงอีกทีนึง ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะ เพราะว่าช่วงนี้ไพ่น่าจะมาเยอะอยู่ที่พีไว้ ก็อ่าโอเค กำลังว่าพยายามที่จะแบบไม่ไม่ได้แกะแบบว่าไอ้นี่มากแล้วนะ แต่ก็อดไม่ได้ นี่ อุ้ยสวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ ผู้มากด้วยทรัพย์ เปิดใบแรกมาก็มากด้วยทรัพย์เลยเห็นไหม มีกำลังใจในการเอฟไพ่ต่อ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็น The Fool อ่านี่ The Fool หรือไร้ขอบเขตนะคะ เป็นอย่างที่เราบอกแหละ เป็นทาโร่แนว Oracle นะคะ ก็ใช้ง่ายเลย ใช้ง่ายสำหรับผู้ที่เล่นทาง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ผู้ที่อยากดู Oracle ไปด้วย หรือว่าจะเป็นคนที่แบบเก่งไพ่ทาโร่นะ แล้วก็สามารถใช้สำรับนี้ได้เลย เราก็ดูจากหน้าไพ่ด้วย แล้วก็ดูจากความหมายทาโร่ด้วยนะคะ อันนี้เราจะลองสลับเลย แล้วก็จะจับสามใบพร้อมทุกคนนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเรา ของเราก็สำหรับทุกสำรับที่เราได้มา เราจะเช็คพลังงานโดยการใช้เป็นแบบแผนผังหยิบห้าใบนะคะ แล้วก็หยิบสามใบ อ๋อ หยิบห้าใบในการที่ให้ไพ่อะคุยกับเรานะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเราอะไรเงี้ยนี่ โอเคอ่า เวลาเราเปิดไพ่ทุกสำรับเราก็จะมีท่องเป็นของเราอะนะ มันเป็นความเชื่อของเราเองนี่แหละ ก็หรือใครจะแบบได้มาแล้วเปิดเลยก็ได้นะ แล้วแต่ อ่ะ ขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบนะคะ ไพ่ อ่า สำหรับมิ่งขวัญอยากบอกอะไรกับเรา ไพ่แรกเป็น The Devil นะคะ พนักการจิตใจ ไพ่ที่สองเป็น Two of Cups สัมพันธ์แน่นแฟ้น ไพ่ที่สามเริ่มเก็บเริ่มสร้างนะคะ One อ่า Page of Pentacles ไพ่ที่สิบสี่ Temperance นะคะ แล้วก็ปณีประนอม และไพ่ใบสุดท้าย อ่าจะเป็นหก of Swords หลีกหนีปัญหานะคะ อ่าเท่าที่เรา เอ่อไอ้นี่มานะ เท่าที่เราดูนะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า พนาการจิตใจ สิบห้า Devil ค่ะ แล้วก็ Two of Cups Page of Tem อ่า Pentacle Penta อ่า Temperance แล้วก็ Six of Swords นะคะ พลังงานดีนะ ทุกคนพลังงานดี ดีเลย <laughs> ก็ไพ่ก็คุยกับเราประมาณนี้นะคะ ก็เลยอยากจับให้ดูสามใบให้ทุกคนเห็นกันด้วยนะ อันนี้เห็นพร้อมกันเลยนะ อันนี้แบบไม่เมคเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวหน้าไพ่ต่างๆเนี่ย อย่างที่เราบอกว่าถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาลง โอ้ ไพ่ใบสุดท้าย นี่ก็เกี่ยวกับของเราก็ถ้าเราตีความจากตรงนี้นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า ท่านให้พรแหละนะอ่า Two of Cups Page of Pentacle แต่ก็แบบว่ามีความแบบใช้จ่ายเหมือนเด็กอะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อ่า Temperance ก็เป็นคนที่ balance ไปได้กับทุกที่นะคะ เป็นคนแบบว่า และอย่างคือเราเป็นคนธาตุน้ำด้วยอ่าได้ได้เกี่ยวกับแม่น้ำเกี่ยวกับน้ำอะไรเงี้ยเยอะมาก เราก็ถือว่าพลังงานดีนะคะไพ่สำรับนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นการหลีกหนีปัญหา มันก็เหมือนกับว่าปัญหาที่เราพบเจอเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ขี้เกียจดีกว่า ถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไพ่แต่ละใบให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวรอขาตั้งมาก่อน ถ้ามาขาตั้งมาเราก็อาจจะแบบเปิดทีละใบให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ ค่ะ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย